ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวกับสวนดอกไม้นะครับเป็นสวนดอกไม้ เพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับอยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะครับผมก่อนถึงอำเภอปากช่องนะครับนี่นะครับก็จะมีรูปนะครับดาราเซเลบนะครับณเดชน์นะครับมาถ่ายรูปมาเที่ยวนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มีค่าเข้าด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมผมจะได้เข้าไปเก็บบรรยากาศด้านในมาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเป็นไงครับนี่นะครับเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ <laughs> ชอบดอกไม้นะครับก็ว่ากันไปนะครับด้านด้านซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่นะครับผมนี่นะครับนี่เขาจะมีกาแฟกาแฟนะครับในส่วน ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันจะเป็นส่วนลดของกาแฟได้ด้วยนะครับผมตรงนี้จะเป็นไวน์นะครับอ่านี่ครับจะเป็นคาเฟ่กาแฟนะครับผม ก็จะมีส่วนลดจากหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเอามาเป็นส่วนลดตรงนี้ได้ยี่สิบบาทนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตั๋วให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับคาเฟ่เขาทำออกมาน่ารักเลยนะครับสไตล์ออกญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะชื่อว่า ผีเสื้อนะครับดอกผีเสื้อนะครับผมนะครับ เป็นไร่ดอกไม้ฤดูหนาวที่บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่เพื่อนดูนะครับ นะครับผมนะครับ เราจะเข้าไปได้ทั้งสองด้านเลยนะครับเราจะเข้าผ่าช่วงตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีรถ เอ ที วี ให้เช่าด้วยนะครับ ผมจะไป ตรงกลางนู้นก็จะเป็น ไอ้คล้ายๆภูเขาไฟฟูจินะครับเดินดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นเซลฟี่ได้นะครับ ดู ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับเข้ากับฤดูหนาวนะครับเพื่อนๆนะครับ พาไปดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่าเขาจะมีมี มีอ่าชื่อของดอกไม้เป็นป้ายบอกด้วยนะครับอย่างเงี้ยบูบูซันเวียนะครับผมนะครับ อ่า นี่นะครับ จะไปเรื่อยๆด้านหลังก็จะเป็นสะพานนะครับ เราจะไปข้างในกันก่อนนะครับผม โคมไฟแนวญี่ปุ่นนะครับ เหมือนคุ้นๆครับ เหมือนดอกไม้ไทยนะครับนี่นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเพื่อนเพราะผมมันก็ เรื่องดอกไม้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับนอกจากเป็นพวก คาลาเดียมเป็นบอนสีอะไรอย่างนี้ผมก็พอจะได้กับเขาอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันยาวๆก่อนนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ รับกับ อากาศหน้าหนาวของช่วงนี้นะครับ นะครับ นี่มีรถให้เช่าด้วยนะครับ ที่ถ่ายรูปเยอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงแล้วนะครับ อ่า ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับผมนะครับนานๆได้มาถ่ายทุ่งดอกไม้แบบนี้สักทีนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ติดกับตรงถนนมิตรภาพนะครับ นะครับ ก่อนถึงอำเภอปากช่องนิดเดียวนะครับไม่ไกลนะครับเพื่อนๆไม่ไกลนะเขาจะ เป็นคล้ายๆประมาณสวนดอกไม้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ทำออกมาได้ดูดีทีเดียวเลยนะครับ แต่ว่ามัน ผมว่าที่ผมตอนที่ผมมาถ่ายมัน แดดจะแรงไปหน่อยนะครับช่วงเที่ยงนะครับถ้าเกิดได้แดดช่วง เย็นๆจะบรรยากาศดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น location ประมาณแบบ ภูเขาภูเขาไฟฟูจิอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับถ่ายรูปได้นะครับสวยด้วยครับ เพื่อนชมนะ นี่นะครับ สวยเป็นแบบเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูโซนด้านหน้ากันหน่อยครับ อันนี้ยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะครับเหมือนเขาพ่นสีไว้แต่ผมว่าไม่ใช่ครับนี่เป็นกิ่งไม้ทาสีมากกว่านะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ คงจะสุดสุดแล้วนะครับ ก็เก็บตกมาฝากเพื่อนๆนะครับเกิดท่านไหนนะครับอยากผ่านมานะครับกลับบ้านนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับอยากจะแวะนะครับโตเกียวฟาร์มนะครับติดถนนมิตรภาพนะครับเราก็คนอีสานผมก็คนอีสานนะครับผมนะครับแนะนำจุดเช็คอินนะครับจุดถ่ายรูปนะครับ นี่ครับนี่ พูดง่ายครับติดป้าย ลีโอตรงนี้นะครับถนนมิตรภาพได้เลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับก็คือโตเกียวฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับเดี๋ยวไปถ่ายตรงสะพาน ตรงนั้นสักหน่อยนะครับผมนะครับ ขอเก็บบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะครับถึงหน้าตายังไม่ค่อยเข้ากับสวนดอกไม้เท่าไหร่นะครับผมนะครับอันนี้ก็คือโตเกียวฟาร์มนะครับนะครับเกิดพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับถ้าเกิดว่ากลับบ้านนะครับอยากจะผ่านมาแวะเช็คอินนะครับแวะถ่ายรูปได้เลยนะครับผมดูเพื่อนดู นะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูอีกโซนนึงกันต่อนะครับผมก็คือโซนที่เป็น เขาเป็นสะพานนะครับตรงนั้นนะครับเป็นสะพานแล้วก็จะมีแบบว่า เป็นทุ่งนะครับทุ่งดอกไม้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าถ่ายรูปนะครับผมแต่มันผิดตรงที่ผมมาช่วง กลางวันนะครับแดดมันแรงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตรง ทุ่งตรงนี้ครับที่เป็นสะพานนะครับผมนะครับผมจะพาเพื่อนไปชมตรงนี้นะครับ นะครับ แดดแรงไปนิดนึงแค่นั้นเองครับถ้าได้วิวเย็นๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ สวยมากเลยนะครับผม นะครับนี่นะครับ นะครับนี่ อ่านะครับ เราก็จะอยู่กลางทุ่งดอก อะไรเนาะดอกทิวลิปหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจ นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนดู นะครับ นี่ไง นี่รถก็เริ่ม นะครับนี่รถก็อยู่ใน ถนนมิตรภาพนะครับผมรถก็จะเยอะหน่อยนะครับ นะครับ ครับ อ่า ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาเที่ยวกับ โตเกียวฟาร์มนะครับผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนเกิดชอบนะครับเกิดถูกใจนะครับฝากนิดนึงนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ผมในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ